อ๋อครับผมครับ
ครับกราบนมัสการครับปู่ครับ
เจริญพรโยมเจริญพร
ครับ โอ้งวดที่แล้วนี่ปู่เฮ็ดขันน้ำมนต์ปู่เฮ็ดอยู่นี่บ่ครับ
โอ้โหคน
อ
เฮ็ดื
ม
ไปเฮ็ดอยู่พุ่น
โอ
อ่า
เฮ็ดอ้ยู่พุ่น
อยู่ภูมิเพิ่นบ่ครับ
อยู่พุ่นเพิ่นพุ่น
อืม
ครับ
นั่นก็ได้
อืม
เห็นว่า
ประมาณนี้
เขาเต็มๆเนาะ
ครับผม
อยู่พุ่นเพิ่น
แต่ว่าเป็นสองตัวเนาะปู่
เป็นสองตัวเขาสองตัว
อืม
ภูมิอยู่นี่เพิ่นให้สองตัวบ่ปู่ ไม่จังได
เป็นมีแต่สองตัวจนหมดก่อนคือกันมีสอง้ตัว
โอ
อืมงวด85กับสองตัว
สามตัวมันจะไปเข้าของเพิ่น
โอ
โอ้เขาสองตัวนี้เขาของ
้
ของปู่
เจ้าแม่
เอาสามตัวมันจะไปเข้าของเพิ่น
โอ้ครับ
อ่า
มันสองตัวมันจะไปเข้าของปู่
สองตัวนี้เขาของปู่
คือจะปู่นั่งขึ้นนี่แหละ
อืม
ครับเอ้าปู่ดังเมื่อคืนนี่บ่ปู่
ปู่นั่งขึ้นนี่อยู่นี่
เห็นเป็นจังไดปู่
มันก็หมุนเร็วติ้วเร็วติ้วคือกันกับ97นั่นแหละ
โอ
โอ้คืองวดที่ผ่านมา
อัน้นี้ หมุนที่ผ่านมาหมุนขึ้นหมุนลง้
โอ ปูให้ 97 ด้วยพี่น้อง
ปู่ก็ยังโอ้ยาย สื่อสารให้แล้วน้อว่ะปู่
โอ
ครับผม
อธิษฐาน้ใส่เพิ่น
เขาเต็มๆนี่97ของปู
นั่นล่ะ
ครับ
ว่าหันเนาะ
ครับผม
นี่พี่น้องนี่
อันนี้
59 978
อ่า
โอ้มันหาเนาะ978ว่าผิด
อ่านี่
978
ครับพี่ครับเอา
นี่งวดที่ผ่านมาเห็นว่าพี่น้องนี่นี่นี่
ให้ FC เบิ่งครับพี่ครับ
978
อ่าอ่า
ครับผม ให้ FC เบิ่ง
879 879
ครับผม นั่น
เลข
978
หลักฐาน
ขึ้นต้นไม้
79 978
ครับผม
นางสมาธิ
ครับผม
เนาะ
ครับเขาทั้งสามสองตัวบนสองตัวล่าง
อ่า โอ้
ครับ
นั่นแหละ
อันนี้คือ
อืม
งวดที่แล้วด้วยครับเด้อ
อ่า ถ้ามันกลับนี่กะเนาะ
ครับผมครับผมกลับนี่ก็
ไง
เต็มเลย
โอ้ ผมก็ว่าอยู่มันสิตีลังกามายืนข้างหน้าเด้อว่าอยู่เนาะปู
เกือบเป็นสามตัวเนาะ
นั่นแหละ
เออ
โอ้
นั่นแหละ
ยพี่น้อง
กูก็ยังว่าหันหัวเอา
อืม
ครับผม
หันหัวเด้อว่ากูยังว่าอยู่
โอ้
ครับเอาบัดนี้มาฟังปูสิเว้าสู่ฟังครับ
อ่า
ว่าปู
ได้ยินข่าวว่าได้มาแล้ว
นั่งนิมิตได้ตัวใดนะครับเนาะ
อ่า
ครับผม
อื
ใน
ม
มันเพิ่นให้แต่สองตัว
โอ
โอ้
ครับผ้ม
ลองขึ้นนี่
เออ
บ่ให้สามตัวคืองวดนั้น
ครับผม
เพิ่งได้มาล่าสุดเนาะปูเนาะ
ให้สองตัว ให้สองตัว
อืม
8558
โอ
ครับผม้
8558หมุนอยู่นั่นแหละกูก็ยัง
มันหมุนเดียวๆอยู่บ่ปู
อ๋อหมุนตัว หมุนหรือติ้วหรือติ้วอยู่นั่น
นั่งสมาธิมาปูสวดมนต์
นั่งสมาธิ
โอ้
กูก็เลยว่าโอ้มาสื่อสารตรงแท้เนาะกูว่า
ครับ
ง่าย
สิแม่นบ่น้อว่า มาแล้วไปเข้าของเจ้าแม่เพิ่นนำนั่นเห็นบ่หั่น
ครับผม
แสดงเพิ่นสื่อสารแล้วเต็มคืนนี่พุ่นสื่อสารกันเรียบร้อยเลยว่าเพิ่นสิสร้างนี่นะก็มันเนี่ย
อื ม ครับผม
อืม
มาปู่อธิษฐานตลอดมันเข้าตรงกันเด้อว่า ปู่บอกเพิ่นเข้าอีหลีในซั่นน่ะ
อืม ครับ
มันเข้ามาอีหลีเขาออกคนละฝ่ามือเพิ่นเนาะ
อืม
เออ
<laughs> จักส่ำใด
ครับผม
นี่แหละ มันเป็นซี่ล่ะ
ปูเห็นร้อยมาก
ลอยตัว
ครับผม
ลอยหมุนขึ้นหมุนลงหมุนขึ้นหมุนลงว่าสิไปไสก็บ่ไปอ้าวแสดงว่าอยู่นั่นบ่
โอ้
ปู่แล้วมาสังเกตเบิ่งเพ่งเล็งเบิ่งเอา
อืม
ครับผม
ขยี้ตาแล้วขยี้ตาอีก
อืม
มันแม่นบ่ฮื้อวะ
โอ้บ่เชื่อสายตา
บ่เชื่อสายตาเจ้าของ
ครับ
ก็
โอ
จับไฟมาส่องเบิ่งอีก
้
อืม
ก
ครับผ็ม
เรียกก็แม่นตุดนั่นของเก่าอยู่
โอ
ปู่โอ้ยว่ะ
อืม
้
แสดงสื่อสารข้างแน่ต้นนี้ปู่ว่ะ
โอ้บ่แมันหลับตาเห็นมื่นตาเห็นดิปู
พอเห็นหลับตาเห็นแล้วปู่บ่คักใจนะ
อา
เออ
ไฟมาส่องเบิ่ง
เออ
ปาโธ่
ก็ยังบ่เห็นเด้
เออ
บัดไฟมาส่องเบิ่งบ่เห็นไปเฮาหลับตาเข้าไปนี่มันสิแม่นเลย
โอ
หมุน
มันสิ
้
เลยหมุนเลย
หมุนขึ้นหมุนขึ้นของเพิ่นเลย
ครับผม
คือจังเฮาเฮ็ดเอานี่แหมปู่
อืม
ครับ
ก็ยังโอ้มันปู่ก็เลยย่อมือสาธุสาธุปู่ได้ว่า
โอ้ครับผม
มันตรงกันเด้อว่าอิหยังก็ได้ว่า
โอ
แสดงว่าภูมิอยู่นี่มันบ่ปูเพิ่น้ให้
ภูมินี่แหละภูมินี่แหละ
ครับผม
อืม
ภูมินี่แหละ
อืม
ว่าภูมิของเพิ่นมันเป็นภูมิเพิ่น
ครับอืม
อืม
บ่แม่นน้อยๆปีเด้นี่อันต้นอันนี้มันเป็นเท่าใดปีเด้แต่
ครับ
อื
เออ
ข้าวใดต้นอันนี้ต้นพร้อมเนี่ย
ม
ครับผมอืม
แต่ข้าวใดแต่เขาเจ้าตั้งบ้านพุ่น
อืม
โอ
<laughs> ต้น
้ครับ
อ
พร้อมอันนี้มันต้นื มื้อนี้มื้อวานเด้
ม
อืม
มันใหญ่พุ่นมันออกไปทางนอก
ต้นมะค่อมครับพี่ครับ
ต้นมะขาม
อืม
อ๋
นี่ล่ะ
ไผก็บ่กล้าเข้ามาใกล้
อ
ถ้าบ่มาถางมาหยังออกเข้ามาบ่ได้
บ่มีไผ เมื่อ พระผู้บ่มาอยู่กับเจ้าแม่บ่มีไผเข้ามาเสียเด้
เอ้
อืม
อันนี้
มองนี่
มองเนี่ยเขาเจ้าบ่ค่อย
หกเลยบ่ปู่
เขาเจ้าบ่ค่อยเข้ามาเด้
เป็นพุ่มค่อมเลย
เป็นอุ้มค้อมมันสิมุ่งไปหมดเลยมันหมดนี่
โอ
ครับผมอื้ ม
ปู่มักสร้างออกให้มันเป็นหม่องอยู่ไปเลยนะ
อืม ครับผม
ผมมีขออนุญาตเพิ่นก็เลยมาเฮ็ดหม่องอยู่
อืม
ครับ
ครับผม
ของมันนะ
อืม
คือว่า
อา
โอ้
มันเป็นมันธรรมดา
หมุนลงกวงลงกวงให้ปู่เห็นเลย
อืม
ปู่ก็เลยว่าโอ้มันแม่นตัวนี่วะแสดงว่าแม่นแล้ววะ
ครับ อืม
โอ้
เพราะว่าอีกหนึ่งปู่มาที่แรกปู่ก็อธิษฐานว่าที่สร้างนี่ให้เพิ่นหั้นนะ
ครับผม
ครับ
กล่าวไว้แต่ก่อน
อืม ครับ
ปู่มาฮอดที่สร้างให้ดอกว่า
อืม อืม
อ๋อ
ที่สร้างหม้องอยู่หม้องเซาให้เจ้าแม่เพิ่นว่า
ครับ อืม
เพราะมันเป็นที่เป็นฐานของเจ้าแม่เพิ่นเนาะ
ครับผม
ครับ
เพิ่นนิมนต์ปู่มาเฮ็ดมาสร้างให้ว่า
อ
ครับ
ปู่ก็เลยอธิษฐานใส่
าๆๆ
เลยได้แรงใจดีเพิ่นก็ให้มาตลอด
ครับ อืม
นี่ล่ะ
อืม
นี่ล่ะ
โอ้มาอยู่นี่
โลดงวดนี่ล่ะ
บ่แม่นเข้าซุงวดแล้วบ่3 4 3งวดไปปู่3 4งวดไป
สามงวดแล้ว
อา
สามงวด
งวดแล้ว
โอ
ตั้งแต่มือ้มาเข้าตลอดเลย ครับมืองวดแรกคือ8หานบ่ปู่
มันมา แปลนะเพราะมันมาผิดแต่งวดเมื่อกี้ก็เจ้าแต่งบ่ถึงนะ
อา โอ
กับงวดเมื่อกี้วางใดหั่นน่ะ
้
ครับงวดก่อนนี่
งวดก่อนๆหั่นน่ะ
เออๆ
ส่งท้ายปีเก่า
อันนั้นแหละพุ่งไข่ไปเก่าน่ะ
โอ
แต่ว่าก็เข้า
้
มาผิด
ตั้งแต่ต่องวดแต่มือไปเอาแท้ๆมันหลุด
มัน เข้ามา
อา
หลุดเข้ามาตลอด
อืมครับผมอืม
อื
นั่นล่ะ
ม
สาเหตุมัน
ครับ
โอ้
บัดนี้ก็งวด ต้อนรับปีใหม่เนี่ยห้วย
เพราะว่า
แตกทั้งสามตัวเนาะครับเนาะ
อืม
มันหมดเพราะว่าสุดนั้นแล้วมันที่เขาตลอดได้บัดนี้ฮะ
ครับผม
ครับ
ผู้เบิ่งแล้ว
อืม
พอเป็นผู้ของเพิ่นเพิ่นสิให้ตลอดเลยเขาได้ให้แล้วเพิ่นนี่
ครับ ครับผม
คันเฮ็ดถูกหลักเพิ่นเด้
ครับ
คันเฮ็ดบ่ถูกก็คือว่านั่นแหละเพิ่นก็เปลี่ยนให้
อืมก็ กสิพลาด
ก็สิพลาดคันเฮ็ดถูกมันสิบ่เปลี่ยน
ผู้แต่งกันเครื่องอิหยังมานี่ต้องเฮ็ดให้ดีๆงามๆมาต่อ
นั่นแหละ ต้องเฮ็ดมาถึงของเพิ่น
ครับผม
อา
ก็เฮ็ดบ่ถึงของเพิ่นเพิ่นสิเปลี่ยนตัวโลด
อื
เลขนั่นแม่น
อ๋อครับ
ม
เพิ่นนี่เป็นจังซั่น
อืม
นี่
คือของปู่นี่มีแต่นั่งสมาธิ
นั่ง
อ่า
เอาอย่างเดียวกับเลขขันน้ำมนต์
สมาธิ กับขัน
อ่า
ครับ
น้ำมนต์นั่งสมาธิกับขันน้ำมนต์
อืมครับบัดนี้
คำมันตรงกับของเพิ่นละแม่นโลดแหละ
โอ
ครับผม
เพราะมันเป็นเลขตัวเดียวกันอยู่แล้ว
้
ครับ
อ่า
พุ่มเดียวกัน
คำว่าภูมิเดียวก็เพราะเพิ่นสื่อสารใส่ปู่หั่นตลอด
เอ
ครับผม
นะ
อืม
อ
ของเจ้าแม่นี่ก็เพิ่นสิสื่อสารใส่
อ่า
ครับผม
ปู่ผู้ดีเลย
จังไดจังไดมาซอยสร้างน้ำกันเนาะ
ประมาณนี้ มาซอยกันนะเขาเพิ่น
บางคนบ่เข้าใจพี่น้อง
อืม
บางคนบ่เข้าใจว่า
เขาเพิ่น
เออ
ปู่นี่เพิ่นก็อยู่มาซอยกับเจ้าแม่ฮาเรน
ครับผมอืมครับ
เนาะ
นั่นแหละ
FC เลยฝากว่ามาถวายปู่ที่อยู่กับเจ้าแม่ฮาเรน
อืม อืม ครับผมอืม
เนาะก็ได้เอามาให้เด้อพี่น้องเด้อ
คือความหมายของเพิ่นนี่ก็คือเจ้าแม่กับปู่นี่เพิ่นที่ไปนำกัน
อ่า อ่า ครับผม
ถ้าเลขเขาเนี่ยพวกสิที่เป็นเลขตัวเดียวกันหมด
อื ม อ่าอ่าอ่า
อืมครับ
คำว่าเขามันที่เขาตัวเดียวกันเลย
ครับผม
เออ
เขามันสื่อสารใส่กันหมด
อืม แต่ว่าของปู่นี่สิเป็นแต่สองตัว
ที่สองตัว
โอ
ของเจ้าแม่นี่สิเป็นสามเลย
้
ห้างเทียของปู่สามตัวมันก็สิเปลี่ยนไปของเพิ่นหนนะมันสิส
อ่า
โอ
ลับกัน
้
มันเป็นสั้นเด้
ครับผมอืม
โอ
คือของปู่เขาสามตัวแล้วมันสิถัดไปหาเพิ่นอีก
้ อ่า
อ๋อ
สองตัว
โอ้ของเจ้าแม่ก็สิ
เป็นสั้น
อืม
เปลี่ยนเป็นสอง
นะเพิ่นสิรับแบบนั้น
อืม ครับผมอืม
อืม
บัดนี้ปู่เห็นอยู่นี่ตัวใดก็ปู่
สื่อสารกัน เห็น58
ฮะ
58โอ
เมื่อคืนนี่
เท่านั้น้ ว่าสิไปสิมาก็บ่มีปู่ก็ยังว่าหมู่เจ้าไปทายหมู่นั้นปู่ก็ยังอ๋อ
หมุน เอ้าที่ตรงกัน
แสดงว่าสื่อสายอยู่ตัวสื่อสารเลยตัวนี้บ่
เอ อตัวเดียวกันเลยว่าติอืม
โอ้เห็นอยู่แม่แต่นี่
ก็อีกนึงก็ไป
ครับ
ออกน้ำมือเพิ่นเนี่ยซั่นน่ะ
โอ
อืม
แส้ดงว่าออกน้ำมือหรือแม่นเลยบ่
ครับผม
ปู่เราสื่อสารให้แล้วเต็มคืนนี่คุณ
อ
อืมื
ม
ปู่ยังเว้า
ครับอืม
ว่าเพิ่นสิสร้างอันนี้ให้เพิ่นหั่นนะประมาณนี้
ครับผม
อ่า
พอมันสิสื่อสารกันได้
อืม อืม
เป็นจังซั่นมันสิเป็นไปจังซั่น
อื ม
อืม
โอ้ปูได้สองตัวเห็นสองตัว
เห็นแต่สองตัวเท่านั้น
โอ
โอ้ย้
คืนนี้บ่เห็นสามตัว
ตัวเก่ากับงวดนั่นตัวปูนี่58นี่
อืม
โอ้
มือก่อน 58 85
เออ
อืม
สลับกันเนาะ
58 85ได้พี่น้องเด้อ
เออ
มันสิเป็นแบบใด
อันนี้เลขสมาธินะครับ FC ครับ
เลขสมาธิอันนี้จะขันน้ำมนต์ทีหลังเด้อพูดแล้วฟอนๆ
ครับผม
โอ้ขันน้ำมนต์ปูมันยังบ่ทันห้ำ
ไว้พุ่นละ ยังบ่ได้เฮ็ดมันยังหลายมื้ออยู่
ครับผม
ยังบ่ได้อันนั้นกัน
เพิ่งออกไปเนาะปูเนาะ
ครับเพียงแต่นั่งสมาธิเลขก็ขึ้นเห็นแหละครับ
เพิ่งออกไปนี่
FC ครับ
ก็เพิ่งเห็นนี่แหละ
หมุนติ้วติ้วอยู่ซั่นว่า อืม
ก็คล้ายๆกับงวดก่อนๆหั่นล่ะ
ครับผม
ตัวนี้หั่น
อืม
คล้ายๆกัน
อื
อื
ม
ม
คล้ายๆกันกับงวดก่อนๆเนี่ยปู
นั่นล่ะคล้ายๆกัน
ครับผม
ที่มาแบบนั้นอยู่แล้ว
ครับ
อืม
8 8 5
อืม
นั่นล่ะ
โอ
งวด้เนี่ยเด้ครับ ตัวนี้ ออกไปก่อนสองงวดอาจมาออกน้ำกลอีกงวดหนึงอีก
เพิ่งออกไป
เพิ่งออกไปครับ
เพิ่งออกไป
เอ้า97ก็เพิ่งออกไปกับ
เออ
เนาะ
เออก็ยังมาอีก
เจ้าแม่ก็ยังว่า 97เพิ่งออกไป
เออ เออนี่คนที่สับสนแม่นบ่เออ
เพิ่งออกไปเก้าบาทก็ยังบ่ออกอีกเลยเห็นบ่
ครับผมอืม
ไอ้ก็เพิ่งออกไป
ระวัง
อันนี้ก็เพิ่งออกไปคือกัน
ระวัง ระวังระวัง
อืม
อ่า
ครับผมอืม
โอ้สิเห็นตัวใหม่ก็บ่เห็นแม่นบ่ปู่
ตัวนี้แหละ ว่าสิเปลี่ยนไปตัวใหม่ก็บ่เปลี่ยนเอาที่อธิษฐานตัวใดก็บ่ไปเอา
เออ ครับ เออ
มันคือมาแต่ตัวนี้ว่ามันแม่นแล้วตัวนี้บ่คิด
อืม
โอ
ในใจนะ
ครับ
้
ปู่ก็ได้
ผม
ครับผมอืม
แสดงเพิ่นให้ตัวนี้แท้บ่
อ
ครับ
ปู่ก็แบบนั้น
ืม
มาแข่ง
ตามนั้นแล้ว
แข่งครับ ของปู่มื้องวดนี้
ตามปู่
เลขที่นั่งสมาธิเห็นคือสองตัวเม็ดเดียว 58 แต่ว่ากันเอาไว้คือ 85 ครับ ที่ครับ กลับไปให้เนาะครับเนาะ
ก็กลับเอาตัว
ครับผม ปฏิว่าเลขซื้อแล้วบ่กลับอีก ครับ
กลับเอา แล้วแต่ญาติโยมแล้ว
ครับผม ครับผม
ให้ไปญาติโยมไปพิจารณาเอาเด้อ แนวทางเพราะว่าอีกหนึ่งมันก็ยังหลายมื้ออยู่เนาะ
ครับ ครับ แม่นอยู่ครับ
อันนี้แค่งวดแรก ครับผม ขันน้ำมนต์ตะปูก็ยังบ่ได้เฮ็ด
โอ้
เวลาได้เฮ็ดมันจ่อพุ่นละ มันพร้อมพุ่นละ
ว้าย
อันนี้มาแล้วก็เลยเอา
เมืองเกิงเลยพี่น้อง ผู้ว่า
มาแขนกับแขนคักแขนเนี่ย
แขน แขน แขนมาสั่นพี่น้อง เนาะ
ตรงกันเป๊ะเลย
มันวนอยู่แม่นบ่ปู่ อัน 5885 นี่
อ้าว วน
โอ้
ปิ้นหน้าปิ้นหลังอยู่ว่าสิหมุนขึ้นหมุนลง
สิอยู่จังได๋ก็บ่อันนั้นติ
หมุนอยู่นั่นแหละ
ครับผม
ลิ้วติ้วลิ้วติ้วอยู่
โอ้
เป็นสี สีส้ม สีส้ม สีขาว สีส้ม สีขาว เพิ่นจะเปลี่ยนสีไปอยู่
โอ้
เวลาเพิ่นหมุนน่ะนะ
ครับผม
ผู้สังเกตเบิ่งตามนิมิตน่ะ
ครับผม
มันตัวใดกันแน่วะ เบิ่งไปมาเลขตัวเดียว แต่ว่ามันเปลี่ยนสีไปเปลี่ยนสีมาซื่อๆ
ครับผม พี่น้องเนาะ
ในนิมิตนะ
ครับ
เบิ่งในนิมิต
เด้อพี่น้องเด้อนะ ทางช่องก็ได้เอาน้ำมาให้แล้วละเนาะ
ครับ อนุโมทนาสาธุเอาครับ
ครับผมเนาะ
ครับผม
ตามนั้น
พิจารณากันเด้อ
ครับผม ขอให้
พิจารณาเอา
เฮงๆ ปังๆ ด้วยกันครับ
ครับ ผู้ใดอยากเป็นเจ้าภาพน้ำ หรือว่าอยากเป็นเจ้าภาพเฮ็ดหอให้ย่าเนาะครับเนาะ ก็ได้ครับ พี่ครับ ทางทีมงานเป็นธุระจัดการให้ครับ พี่ครับ
เป็นปูนเป็นทรายก็ได้
ครับผม
ปูเทพื้นนั่น
ครับผม
กุฏินั่นล่ะ
พี่น้อง
มุงกุฏินั่นล่ะ
ครับผม
ได้เป็นสังกะสีก็ได้ แล้วแต่ผู้มีจิตศรัทธา
ขอให้เฮงๆ ปังๆ ด้วยกันครับ